สวัสดีครับ FC ที่รัก ทุกท่านนะครับของช่องแอดหนุยคุยเรื่องหวยนะครับ วันนี้มาเจอกัน อีกครั้งนะครับ กับ รวม หวยดังนะครับรวมหวยดัง จากใบตรวจรวมหวยดังนะครับ วันนี้จะได้พาท่านเข้ามาพบ นะครับงวดนี้นะครับรวมสำนักหวยดังนะครับให้มาที่ ชุด6ชุดเทพนะครับ6ชุดเทพให้มาที่642 645 648 970 975แล้วก็978นะครับ2ตัวอยู่ที่2ตัววิ่ง4กับ7นะครับวางที่4กับ7 4กับ7นะครับ40 42 45 48 70 72 75แล้วก็78นะครับ เลขงวดนี้สวยนะครับ ของรวม หวยดังรวมสำนักหวยดังนะครับ อยากให้ท่านได้ชมนะครับเอาไว้ เป็นสถิติใกล้วันออกแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ วางเด่นไว้ที่3กับ9 3กับ9นะครับ ออก91เลยนะครับวาง91เลย ส่วน6ชุดเทพ เข้า079เลยนะครับ เข้า790คู่โต๊ดเลยนะครับ3ตัวโต๊ดเลย ตัดเล่น2ตัวก็คือ7997นะครับ ล่างออก91นะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ ขาดไม่ได้ว่าจะไม่ลงก็ต้องลงนะครับ มองไปที่4กับ7นะครับ4กับ7ลอง4นะครับชุดบนเนี่ยนะครับแถวบน42 45 48นะครับ ผมอยากให้มองชุดนี้นะครับ โดย หลักร้อยน่าจะเอา5 7แล้วก็9มาใส่นะครับ5 6 5 6 7 9นะครับ5 6 7 9เอามาใส่48นะครับงวดนี้ น่าจะดูดีนะครับเพราะว่าเขาวางแม่น อยากจะให้มองไปที่จุด48นี้นะครับส่วน ล่างวางไว้ที่7ก็อยากจะให้มองที่70 72นะครับ นี่คือ รวมหวยดังนะครับรวมหวยดังคุ้มค่าสำหรับใบตรวจแม่นยำเต็มพิกัดนะครับสโลแกนของเขา ไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวัง ในเล่มนะครับในเล่ม ชุด ตัวเดียวบนนะครับ7นะครับ7วาง4 7นะครับ ราชาตัวเด่นนะครับราชาตัวเด่นบนล่าง8นะครับ ก็จะเป็น82 87ธนูเทพ ล่าง5นะครับ เสาชิงช้า บน1ล่าง0นะครับ14 17แล้วก็ล่างก็50 80นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาของ ตัวเดียว6ไม่เข้านะครับราชา ตัวเลขราชาตัวเด่นบนล่าง7นะครับเข้า9 7นะครับ ล่างธนูเทพ วิ่ง9เข้า91นะครับ เสาชิงช้าก็ไม่เข้า งวดนี้มองไปที่ธนูเทพนะครับอยากให้มองไปที่ธนูเทพ9 9 1 5 5จะเป็นอะไรถ้า5มา ถ้า5มาอยากให้มองไปที่50นะครับ50 52 54แล้วก็59นะครับ ตรงกันนะครับ ส่วน ราชาตัวเลขนะครับที่เขาเข้า นะครับราชาตัวเลขเข้า7เข้า9 7 8นะครับจะเป็น8อะไร นะครับ8จะเป็น8อะไรถ้า8มาเขาวางไว้ที่8 2 8 7ผมอยากให้มองไปที่8 4 8 5ด้วยนะครับ8 4 8 5แล้วก็8 6นะครับ ถ้า8มานะครับน่าจะมองไปที่8 4 8 5 8 6แล้วก็8 7บนนะครับบน ส่วนล่างมองไปตาม ธนูเทพนะครับธนูเทพ นะครับ5 ลืมไม่ได้ก็คือคู่นี้ชุดนี้นะครับ4นะครับ40 42 45 48 70 72 75 78นี่คือเลขหน้ามองสำหรับงวดนี้ของรวมสำนักหวยดังนะครับ ต่อไปเลข รวยลับเฉพาะบน วิ่ง4นะครับ4 4 8 9 9 8 4นะครับ ดีนะครับดูดีดูสวยด้วยครับงวดนี้ เลขงวดนี้ ผีเสื้อนะครับ ไปทีละ2ช่องนะครับ ผีเสื้อแดงล่าง3นะครับ3 4 7หวยปูนะครับ8 8 5 8 9เปิดซิงทีเด็ด4บนนะครับบน4 4 1 4 6ไก่งามนะครับไก่งามบน7นะครับ ถ้า7มามันน่าจะลงล่างนะครับผมว่างวดนี้ พอบนเข้ามาแล้ว97งวดนี้มองให้มองไปที่27หรือ57นะครับ24นะครับ24ให้24ให้8นะครับ บนล่าง9เซียนนะครับบน8ล่าง6มุกตาทิพย์7นะครับตัวเดียว7 7 0 2 0 7 2 7 7 7และ97นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับ รับเฉพาะ ไม่เข้าแต่มาผีเสื้อ นะครับ ผีเสื้องวดนี้ให้3งวดที่แล้วมาให้9นะครับเข้า9 91นะครับ เปิดซิงไม่เข้านะครับ หวยปูไม่เข้าไก่งามมาเข้า24 7นกตาทิพย์ งวดที่แล้วให้6นะครับก็ไม่เข้านะครับ งวดนี้นะครับ นกตาทิพย์ให้7นะ อยากให้มองไปที่27แล้วก็07นะครับ น่าจะมีโอกาส24งวดนี้8อยากจะให้มองไปที่บนนะครับ ไล่8ยาวเลยนะครับจาก84 85ลงมานะครับ น่าจะมีโอกาสมากนะครับ ต่อไป ขุนศึกนะครับขุนศึก วางบนไว้ที่8นะครับ48 58สวยนะครับงวดนี้สวย วางล่างไว้ที่2 2 5 2 7แล้วก็28นะครับ น่าจะ ดูดี เล็งให้ตรงเป้านะครับ9 9 4 9 7จะมาไหมเพราะเขามาบนล่างแล้วไม่น่ามา ฟันธงนะครับฟันธง7 1 7แล้วก็4 7นะครับ เสือนะครับ ล่างไว้ที่5 0 5 0 4 0 5งวดนี้ก็น่าจะอ่านอีกนะครับมีโอกาสเป็นไปอย่างนั้น งวดที่ผ่านมานะครับ4สำนักนี้ เข้าสำนักเดียวคือฟันธงนะครับฟันธง9นี่คือฟันธงนะครับ เข้า9 1 9 7งวดนี้ให้7 1 7 4 7จะมีอยู่หรือ2 7นะครับถ้ามีจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เสืองวดที่แล้วก็ไม่เข้านะครับตรงเป้าก็ไม่เข้านะครับ ต่อไปนะครับ ทรงพลังนะครับทรงพลัง ให้ล่าง4นะครับมี4 5 4 9ฟันธง ตัวเดียว3 3 4 3 7แบ่งกันรวยล่าง4นะครับ4 1 4 7สรุป6ชุดเทพ350 356 359 180 186 189ผู้โต๊ดบนวิ่ง5นะครับ51 56แล้วก็58นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ฟันธง5ไม่เข้านะครับทรงพลัง8ก็ไม่เห็นนะครับ ล่าง91งวดที่ผ่านมา แบ่งกันรวยให้6ตีลังกาเป็น9 6ชุดเทพนะครับ6ชุดเทพงวดที่ผ่านมา วิ่ง6กับ4นะครับ ไม่มาให้เห็น งวดนี้นะครับงวดนี้ ฟันธงล่าง4 4 1 4 7นะครับ6ชุดเทพ5กับ8นะครับ5กับ8 50 56 59 80 86 89ดูมัน ก้ำกึ่งกึ่งนะครับ คือ ดูเลขแล้ว มันน่าจะอยู่ที่4 5 6นะครับงวดนี้ มันมี5มี6มันเป็นก้ำกึ่งกึ่งไม่ติด4นะครับ ลองท่านมีเวลาท่านลองเอาไปจับดูนะครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย4 5 6อีกชุดหนึ่งมันจะเป็น8901นะครับ8901นะครับ ประมาณถ้าเอาให้ชัวร์มันก็จะเป็น2ตัวนี้ก็จะเป็น7 4 5 20ก็จะเป็น20ชุด20ชุดนะครับถ้าจะเป็นอย่างนั้น อันนี้คือ น่าจะชัวร์ที่สุดแล้วนะครับ ถ้าท่านมีเวลาท่านลองเอาไปดูนะครับ นี่คือเลขสรุปที่ทางช่องผมสรุปไว้นานแล้วล่ะแต่ยังไม่ปล่อยวันนี้ <laughs> แต่ยังไม่ได้จับรูปนะครับยังไม่จับรูปแบบให้แต่ถ้าเอาไปท่านใดติดตามก่อนได้ก่อนอย่างว่าแหละ อันนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกเลขล่าง นี่คือเลขน่าจะดูดีงวดนี้นะครับดูดีงวดนี้ น่าจะมีส่วน ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ด้วยนะครับ นี่คือส่วน ตัวนี้ ใกล้มากนะครับผมว่าดีไม่ดีตรงเป้าเลยนะนี่ชุดนี้นะ ของรวมหวยดัง ถ้ามีอยู่ในมือแล้วท่านดูได้เลยนะครับชุดนี้ มีโอกาสสูงมาก นะครับสูงมาก แถวนี้คือเลขล่างเขา นะเลขล่างเขานี่เลขบนเขา นี่คือจับชุดบนเขา เดิน4นะครับ เอามาใส่579นะครับใน5679 100นะ100 5679 4859อย่างนี้นะครับ4858อย่างนี้ได้ครับงวดนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ ท่านใดมีอยู่แล้วเอาไปลองทำดูนะครับ เอาไปลองทำดูเผื่อท่านได้เงินไปเที่ยว นะครับ จับลอตเตอรี่ไว้4858 4959นะครับ มีโอกาสสูง หวยยังไม่ดังนะครับหวยยังไม่ดังก็ มีโอกาส ที่ผมพูดอย่างนั้นก็เนี่ยครับสลับ ให้เข้าให้ได้ มันเข้า79ใช่ไหมครับ หวยออกที่79กับ91นะครับ097แล้วก็91 91เข้าตรงนะครับส่วน79เข้าโต๊ด งวดนี้น่าจะอยู่ใกล้ๆนี้แหละผมว่าถูก นะครับถูก นี่ เทียบกันให้ดู จะเชื่อว่า ท่านมีท่านหลายท่านขอมาก็รีบลงให้ นะครับรีบลงให้เพราะมันใกล้วันแล้วท่านจะต้องเอาไปคิดเอาไปไตร่ตรองนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม และคอมเมนต์เข้ามาขอนะครับผมก็จัดให้ พอดีแวะไปตลาดก็ซื้อ มา <laughs> ลงให้ท่านนะครับ ขอด่วนให้ด่วนนะครับแต่บางฉบับที่ท่านขอมายังหาไม่ได้นะครับยังหาไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะพยายามเอามาลงให้ในงวดต่อไปนะครับ ในงวดต่อไปผมโน้ตไว้หมดแล้วครับงวดไหนที่ยังลงไม่ทัน อันนี้มันใกล้วันแล้วผมยังไม่ได้สรุปหวยผมเลยถ้ายังไงก็โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อนๆได้รับทราบว่ามีหวยแบบนี้เกิดขึ้นนะครับในวงการหวยไทย ในวงการตัวเลขหวยไทยนะครับ เอามารีวิวตัวต่อตัวเล่มต่อเล่มให้ท่านได้ดูนะครับ ชนิดเจาะลึก โดยมีสูตร หวยของช่องทางช่องแอดหนุยด้วยเพื่อเอามาประกบให้เห็น เหมือนกับที่เอาให้ดูนะครับ ที่เอาให้ดูงวดนี้เอาไปก่อนเพื่อน นะครับ สำหรับงวดนี้ นะครับ ก็คือหวยสรุปของช่องนะครับงวดนี้ พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ผมจะลงให้นะครับก็ขอให้ท่านได้รับทราบต้องขอบพระคุณเจ้าของ นะครับเจ้าของใบตรวจรวม สำนักหวยดังนะครับที่ให้โอกาสผมได้นำมารีวิวให้ พี่น้องประชาชนได้รับชมรับทราบ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับผม และทางสำนักหวยดังนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ